มาต่อด้วยเมนูต่อไป เมนูต่อไปยังพ่อ
อ่อมปู
ออมอีปู
อ่อมอีปู อ่อมอีปู
ใส่กบ
ใส่กบแล้วก็ผักซีราว นี่กบ นี่เคลียร์เอามันครับ
ปูช่วงนี้ไม่ค่อยมัน เพราะว่า มันฝนลงแล้ว แต่ก็มันอยู่แต่ไม่เยอะ ต้องการเมนูหยุด2 มื้อเลย
อันนี้แกเอาเนื้อมาตำแม่นบ่พ่อ บ่ได้ทารุณกรรมสัตว์ด้วยครับพี่น้อง อันนี้เขาเกิดมาเป็นอาหารของเรา อาหารประจำพื้นถิ่นอีสาน
โอ้ยปูมัน ปูมัน มันดี
หนังไข่ก็ดี
แกเอามันไปเฮ็ดหยังแม่
เอาไปโอ้เด้เราไปแกะมันสิแซ่บเลยเนาะ นี่หันเนี่ยไปล่างพริกกิน ทำทำไม นี่เราต้องเอามันปูใส่มันถึงจะอร่อย
เอามัน
ปูมันอยู่ได้หนิ มันดี
อันนี้ต้นหอม ต้นหอมก็จากสวนคุณยายเหมือนเดิม พ่อเราไปกลปูครับ หลังจากเลิกงาน แล้วก็ลงทง
ไปล้างตัวกิน
ได้พอ20บ่
โอ้ยปูมันดีดี
เดี๋ยวพาเบิ่งในครก นี่ เดี๋ยวตำแล้วมันก็จะเป็นละเอียด แล้วก็เอามากรอง
ตำแล้วเราก็เอาน้ำมันมาใส่ แล้วก็เอาไปอู้ มันแข็งๆเอาผักลง มันกลาง
งั้นตอนนี้ไก่พอกับแม่แล้วแกะไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนการตำเดี๋ยวพามาเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ นี่หลังจากแกะแล้ว ตำให้ละเอียด ปูบ้านเฮามันๆ โอ้เดือดโดงเลยมัน ตำให้ละเอียด โดยฝีมือคุณพ่อนะครับ ปั้นเอาได้บ่พ่อ แต่มันบ่ได้อรรถรสเท่าตำ ก็เลยตำเอา ตำจนละเอียดเลยเด้อครับ อันนี้มันที่แกะไว้ได้กับกระดอง เดี๋ยวให้พ่อตำไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวเราสิไปเตรียมผัก
ผักซอยใส่
ต่อไปเตรียมผักนี่ให้คุณแม่แล้วเตรียมผักครับ
ตอนนี้ก็ เตรียมผักไว้ใส่อ่อมปู ค่ะ อันนี้คือผักหอมนะคะได้จากสวนบ้านคุณยาย ยายปลูกไว้ ข้างบ้านแม่นุ
เมนูขึ้นหนาด้วยครับพี่น้อง <laughs> จะสงสัยว่าเมนูเป็นไผ
อันนี้ใส่ต้นหอมกับผักชีลาวค่ะ
พ่อก็ตำไปคุณแม่ก็ซอยผักลูกเป็นผู้นั่งเบิ่งกับถ่ายคลิป
ตำน้อยๆ ทำ
ปกติก็เป็นคนเฮ็ดเด้อพี่น้องแต่ว่าอันนี้ให้พ่อกับแม่เฮ็ด เจ้าของถ่ายคลิปเนาะ
นี่ก็คือ
แล้วก็
ผักชีลาว
ผักชีลาว
ใส่
ผักชีลาว
อันนี้ไม่ใส่เยอะ
ใส่พอมันมีกลิ่นหอมไหมวะแม่
ใส่เพราะมันหอมค่ะแต่ว่าก็ใส่หลายอยู่ค่ะ
ก็หลายเติบอยู่เด้อละนั่นก็ได้
เพราะว่า มันหอมหน่อยนะ
ใส่เบิดโลดนั่น
ใส่หมดเลย ได้แซ่บๆเสียงเดียวก็มีบวบใส่แต่ว่าบวบใส่ก็แซ่บ
ใส่น้ำเพื่อจะกรอง พอตำแหลกแล้วครับใส่น้ำแล้วสิกรองเอาเนื้อมันแล้วบัดนี้
ปู น้ำ
แม่เตรียมผักไปเดี๋ยวคุณพ่อแล้วสิกรองให้เพิ่น
ไปตู้นี่ ใส่หน่อยก็แซ่บใส่หลายก็แซ่บคือเก่า หอมหอม เฮ็ดได้กินหยังขาดผักอีตู่บ่ได้
เนื้ออีปูครับ
นี่ใส่อยู่ติ อันนี้ก็ใส่ดอกมันจืด
ตำไปตำรอบสองเนื้อมันไหลมันบ่ละเอียด
เนื้อมันไหล แล้วก็เทลงครับ กรองเอาแต่เนื้อมัน
ใส่นั่นเลยสิ ตำใส่โคกเล่นบ่ บ่ได้สวยบ่
บ่พอสิตามไปอยู่
นั่นแหละ
แล้วก็ กรองครับกรองไปเรื่อยๆตำได้ยักรอบเนี่ยพอสองนี่เนาะสองกับพอแล้วเนาะ
สองก็พอแล้ว
สามมันสิจืดโพด ปูนาสดๆจากทุ่งนา นะครับกรองแล้ว กากมีทิมจะฝ่าทิมนะครับมันมีเหนื่อยอยู่อย่าไปตำอีกรอบสอง พอแล้ว
โอ้ ไอออกเต็มเลย
เอาลงไปใส่ครกนี่ตำอีกรอบสองครับ แล้วก็ตำต่อไป อันนี้แม่ก็สิเอาบักพริกแห้งครับ มาตำใส่อ่อม อ่อมอีปู ใส่พริกสดบ่ได้ติแม่
ได้แต่ว่าแม่ว่ามันบ่หอม
แม่ว่าพริกแห้งจั่งหอมครับ
ไม่ใส่เยอะ เพราะว่าลูกชายกินเผ็ดบ่ได้
<laughs>
อันนิดเดียว ห้าหน่วย
ป่นนิดเดียวห้าหน่วย แล้วก็ตำพริก
พอ มันแหลกหลาย
บุบุก็พอครับ
ไม่ดี
ก็ใส่หม้อลงไปเลย
ตักไว้ก่อน
นี่
อันนี้ใส่ลงไปไว้ก่อนเลยค่ะ รอ
รอกรองอีกรอบสอง
กรองปูก่อน
น้ำอีปูเดียนใส่แว่นพอแล้วครับ แหลกแล้วครับ ละเอียดแล้วรอบที่สอง
เตรียมผักกระดาษเลย
เติมน้ำลงไปนิดหน่อย แล้วก็กรองอีกรอบหนึ่งเพื่อเอาเนื้อที่ตกค้างอยู่นะครับ ไม่พอแล้วจะเอามาเทละแล้วก็จะคนคนคนจากหน่อย เอาไอ้ปูนี่ใส่ปลาแดกบ่
ใส่
ฮะ
ใส่ปลาร้า
เอาปลาร้าดิบหรือปลาร้าสุก
ปลาร้าดีเลยเพราะว่าเรา ต้มอยู่
ครับเทลงไปเลย แล้วก็กรอง บักพริกหน่อยก็มีเลยครับ
หน่อยนะ
ลูกโดดลูกโดด ภาษาอีสานเอิ้นอูกลูกโดด เพราะว่ากินแล้วนี่โดดดง เผ็ดหลาย โอเค เรียบร้อย บีบเอาครับบัดนี้ บาดสุดท้าย คันมันมีเป็ด เอากากมันไปให้เป็ดกิน เอามีเดียว
บอกอีหยังเนี่ยว่ามันเฮ็ด YouTube คนเบิ่งบักหลายแต่ว่าเขาบ่จ่ายเงิน
เอาเจ้าของบ่ใส่รหัสนั่นหรือเปล่า สร้างเฮาบ่ได้เฮ็ดเอาเงินเราทำไอ้ด้วยใจ คันได้เงินก็ดีบุย อ่ะเรียบร้อยต่อไปปรุงรสบ่แม่ปรุงรสตอนนี้ฮึ
ไม่ต้องเอาไปโอก่อน ไปตั้งไฟก่อนตัว เอาไปนั่นก่อนแล้วค่อยปรุง นี่
ก็เอามาค้างไฟครับอันนี้ ต่อไปจะเป็นหน้าที่ของคุณแม่ ในการปรุงรส รอติดตามนะครับ หม้อเริ่มเดือดแล้วพี่น้องแม่ก็แล้วมาคนละ
นี่กบกับมัน ปูกับมันค่ะ แซ่บอาหารอีสาน อาหารอีสานที่เราหากินได้ง่ายๆแต่ว่าหายากอยู่ค่ะอีปูกับกบ เพราะว่ามันหูเลิก ว่าสิก้นได้แต่ละหูเออโต อย่างมันเกียที่หนูกิน
จะเอามาใส่ตัวครับ นี่ ออมอีปู หม้อกำลังเดือดขึ้นแล้วครับหอมแล้วพี่น้องหอมหอม มาเด้อผู้ใดทั้งไก่ทั้งไก่กันผู้ใดอยากกินน้ำกับมาเด้อ ขั้นตอนการปรุงรสด้วยครับต่อไป ใส่อย่างอันแรกแม่
เกลือ
ใส่เกลือ
ผงนัว
เกลือกับผงนัวลงไปครับนิดหน่อย
ใส่ปลาร้า
แล้วก็ปลาแดกดิบ
เอ้า มันทำไมจกไม่ได้
ปลาแดกกระปุก กินเตะดังดีดี
<laughs> ปลาร้า ขอสื่อมา มันปลาเดียวใส่ลงไปไม่ต้องใส่เยอะ
ใส่ปลาแดกลงไป
เออไม่ต้องใส่เยอะ
ใส่
เดี๋ยวมันเค็ม งั้นก็ค่อยใส่อีกนะคะ
ครับ
เอาให้มันกลมเข้าให้สุก ต้องให้มันแบบแข็งๆลงมาแล้วนะ รอก่อน
รอก่อนน้ำยังเยอะอยู่ ระวังรอถามแม่กันแม่ผู้ใดสอนเฮ็ดแนวกิน
บ่มีค่ะเฮ็ดเป็นเอาเอง
ตะหน่อยดิ
ถ้าหน่อยก็บ่มีคนสอน ศึกษาเองทำเองทำเลี้ยงพ่อกับแม่มา ตั้งแต่
ตั้งแต่ยายเฒ่าพุ่น
เรียนตั้งแต่ยายทวด ยายทวดเป็นคนทำอาหารเก่ง
ได้เรียนเอาน้ำยายได้เบิ่งน้ำยายหนวดติ
ก็เลยดูยายทวดทำ ก็ทำเลี้ยงพ่อแม่มาตั้งแต่จบม.6 เท่าทุกวันนี้เลี้ยงแม่ แม่ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง
แม่แก่แล้วครับ
แม่แก่แล้วเดินไม่ค่อยแข็งแรงขาแกไม่ค่อยแข็งแรง แก เดินสี่ขาแล้วค่ะ
ที่แรกเฮ็ดแซ่บป่ะบัดนี้ตอนหาที่แรก
แซ่บ แซ่บทุกเทื่อ น้องสาวเนี่ยชอบกินฝีมือ เพราะว่าพี่สาวทำกับข้าวอร่อย
แค่นแล้ว
ตอนนี้น้องสาวก็ทำเก่งแล้ว เพราะว่าถาม
เอาวิชาไปหลาย
เอาวิชาไปเยอะเลยทำให้สามีกินทุกวัน สามีก็ติด
รสมือติดรสมือ
ฝีมือของภรรยาของเมีย ทำอะไรไม่เป็นก็โทรถามพี่ ทุกวันค่ะ
ใส่หยังอีกบัดนี้
เดี๋ยวให้เดือดอีกให้มันเป็น ไอ้ขึ้นมั่นขึ้นตอนก่อนจังสิเอาผักมาใส่เราก็แล้ว
โอเค
รออีกสักครู่
พี่น้องกำลังแตกมันพุ่นนะอุ้ยมาเด้อผู้ใดอยากกินน้ำอ่ะรอเบิ่งตอนใส่ผักนะครับ เดือดแล้วครับวันนี้
เอาผักใส่
ถึงขั้นตอนการใส่ผัก
หอมผักซีผักอีตูก็ใส่ลงไป แล้วก็เสร็จนะคะ นี่ค่ะ นี่ ง่ายๆ อ่อมอีปูน่ะเฮ็ดง่ายๆแต่ว่าช่วงเฮ็ดยากก็คือตำ กับแกะค่ะ ค่ะลงหม้อเราก็ง่ายๆค่ะ
นางสาว
น่าอร่อย เขาจะไหนไปสงกรานต์ แม่ว่าสิไปเที่ยว นครนายก
แล้วก็คนคนคน หอม
อุ้ยแซ่บตรงนี้ น่าอร่อยอ่ะลองให้ผักเกลือนิดนึง ต่อ เนี่ยอู้
ถ้าเดือดขึ้น
มากเลย
นี่มาจับผมอยู่ร้านกาแฟนี่
ที่16
ครับเดือดแล้วเดือดแล้ว
เอาลองชิมมันกันเลย
อ่ะชิมสิ
อร่อย
แซ่บบ่
แซ่บ
ส่วนตัวไปเบิดแล้วว่า10 คนนี่
แซ่บปิดจบคอร์ส ยกลง ต่อไป
ตั้งที
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดี
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน